สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ แบบนี้นะครับก็จะพาพี่ๆมาชมนะครับ แบบนี้นะครับเป็นผ้ายันนะครับรอยฝ่าเท้านะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ เขียนว่านะครับวัดบ้านไร่แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆเป็นผ้ายันนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ ปี 2532 นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ พี่ๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ อันแบบนี้นะครับ ผืนนี้นะครับ จะเป็นด้านซ้ายมือนะครับ แบบนี้และแบบนี้นะครับก็จะเป็นด้านขวานะครับ พี่ๆเป็นผ้ายันรอยเท้าหลวงพ่อคูณนะครับ พี่ๆสังเกตนะครับ จะมีผงขมิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับเรียงกันอยู่เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับของเลียนแบบก็มีแล้วนะครับ พี่ๆต้องระวังนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็นของหลวงพ่อคูณนะครับ ปี 2532 นะครับ และแบบนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ พี่ๆจะประกอบด้วยกันนะครับ2แบบนะครับของปี 2532 นะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ พี่ๆและสีขาวนะครับ พี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับ ผ้ายันแบบนี้นะครับ เป็นรูปรอยเท้าหลวงพ่อคูณนะครับ ปี 2532 นะครับ ผมหนึ่งสีโชคยินดีรับเช่านะครับ พี่ๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับ ส่งรูปหาผมได้นะครับ ผมหนึ่งสีโชคทำการประเมินราคาให้นะครับ พี่ๆนะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้หนึ่งสีโชคก็ขอลาพี่ๆเพียงไปเท่านี้ครับ วันนี้ก็สวัสดีพี่ๆครับ วันนี้สวัสดีครับ